สี่งวดที่ผ่านมาเด่นห้า
แม่น แม่น
อ่า
สี่นี่ส้นหลายสุด
ออกสามตัววัติแม่สามตัวได้เตีย
แม่นสามตัวแล้วหาสองสองแม่ก็สิได้คือกัน
โอ
แม่ซื้อ้แต่เลขฝันเนาะ
อ่า
บัดได้เลขมันมันสิเข้าเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งเลขสามตัว
อ่าเขาทั้งสองตัวสามตัวสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นพี่น้องนะโอ้พี่น้องคือห้าฟาดปิ่นสามตัวแตกพี่น้องเอ้ยแม่เพชร อุดรไหมอ่าเมื่อนั้นไปได้แต่ชุดล่างสองสี่สองหาเนาะแต่ว่ามือชุดท้ายเพิ่นว่าหาสองสองอ่าแตกทั้งหมดทั้งนางทั้งสองตัวสามตัวพี่น้องปาโตปาโตอ่าถือกำมดบัตรพี่น้องเนาะคุมแถวนี้ถือเบิดพี่น้อง
มาตัดที่มาตัดดอกไม้
บ่ถือแต่เสาไฟเพิ่นว่าเนาะเอารอติดตามครับผมหนึ่งอ่าสิบหกธันวาคมนี่จะเป็นตัวไหนครับผม
สี่
วันนี้ซีมา
สี่เด่นหมดเนี่ย
เด่นสี่งวดที่ผ่านมาเด่นห้า
แมน แมน
อ่า
สี่นี่ส้นหลายสุด
ออกสามตัววัติแม่สามตัวได้เตีย
แมน สามตัวแล้วหาสองสองแม่ก็สิได้คือกัน
โอ
แม่ซื้อ้แต่เลขฝันเนาะ
อ่า
บัดได้เลขมันมันสิเข้าเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งเลขสามตัว
อ่าเขาทั้งสองตัวสามตัวอ่า
เข้าทั้งสองตัวสามตัว
โอ้
เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เข้าอันอันนั้นอีกเข้าบนล่างแล้วก็เข้าสามตัวแต่ว่ามันเป็นตัวโตนะหาสองสอง
อ่า หาสองสองเลยตีแม่
แมน
ป้าดโถพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่ให้มาตองวดว่าหันก็คือสองสี่สองหาอยู่เนาะชุดล่างแต่ว่าชุดบนเพิ่นว่ามาวิเคราะห์ไม่หามาเด่นเด่นหา
แมน แม่
จับคู่หาสองสองพร้อม
แม่นเพราะว่าแม่แม่คิดอยู่ได้ว่า แม่มาเฮ็ดเลขบุญมันได้หาแม่ยังว่าอยู่ค่ะมันบ่ผิดพลาดนะหามาแต่ว่าเลขแม่ฝันได้เพิ่นเป็นหกสี่อันเป็นหกสี่เนาะเป็นสี่แต่ว่าสี่แม่เพิ่นมาล่างบัดนี้สรุปแล้วสี่เลยบ่มาเนาะ
เออ เออ อื ม อ่า
มันเลยมาแต่หา
โอ
บัดนี้
้
แม่มาเฮ็ดร่วมกันหมดส่วนนั่นแล้วสองมาแรงเลยบัดนี้สอง
อ่า สองมาแรง
สองมาแรงว่าหั่นน่ะ
ปะทะกับหา
ประทับกับหาแม่มาจับมาจกเอาบว้กบนล่าง
โอ ย เออ
นี่เด้แม่มาเฮ็ดบวกบนล่าง
อ่า
ทั้งหมดมันมีเลขสิบตัว
อ่า
แต่ว่าแม่คือว่ามันเข้าบนล่างนะ
โอ
คนก็ว่าเนี่ยมันคือมีเป่าว่าซั่นมันสิเป่าตีวันจันทร์ว่าซั่น
้ เออ
ว่าจักแล้วเขาก็เฮ็ดตามสูตรเขาเนาะหั่นดอก
โอ
สูตร้เขาได้เป่าเขาก็เขียนเป่าลงไปซั่นแล้วหั่นดอกบ่มักก็บ่ซื้อหั่นดอก
หาสองสอง หาสองสองเลย
แม่นห้าสองสอง
เอาสิบหกท่านว่านี่เป็นจังไหนแม่มักตัวไหน
สิบหกธันวานี่แม่เฮ็ดเด่นที่สุดเนี่ยคือสี่
ตัวจีดตัวไหน โอ้
แต่ว่าสามดับเด้อสามดับบน
อ่า
ว่าบางหันดับแปดเนาะ
อ่า
บางหันดับแปด
เด่นที่สุดคือสี่
แม่น
สามตัวนี่แม่มั่นใจตัวไหน
สี่สี่สองหกพุ่นล่ะแต่ว่าเฮาหันเอาเฮาหันเอาแต่ว่ามันมันอาจสิบ่ออกตรงแต่แม่ว่าให้หันหันหันหกประตูโลด
อ่า โอ้สี่สองหกเลยตัวตัวมักอยู่ตัวจี๊ดที่ได้ใจเยอะเนี่ย
แม่น แม่นสี่สองหกเพราะว่าแต่ว่าเพราะว่าสูตรนี้มันมักอยากออกสามตัวเดียว
โอ้มักจะมาสามตัวเลย
มันมามาละสองสามงวดละงวดนี้ค่ะมันมาเพราะว่ามันมีมันมีมันเป็นเลขหกตัวเนี่ย
อ่า
แม่เฮ็ดแล้วมันเป็นเลขหกตัวแม่มาจับใส่กัน้ซื่อๆคือ
โอ สี่สองหก
คือเฮาหันเอาเฮ็ดมันก็ออกตรงๆ
ห้าสองหก สี่สองหกห้าสองหกตัวนี้มีแค่นั้น
แม่น มีเท่านั้นมีสองคู่เท่านี้
แต่ว่าเด่นสี่
เด่นสี่
โอ
วันนี้เด่นสี่ที่สุดเลย
้ อ่า โอ้ อ้าวพี่น้องเอ้ยบานี่ใครที่รอแม่เพชร อุดรครับผมเนาะมาแล้วมาแล้วเสียดายหลายว่าหันเพื่อผู้ใดตามก็จะได้อีดอกเนาะ อืมแต่ว่าแถวนี้ อ่าสวแถวนี้ได้โชคกับทุกคน
ได้พุละบาท
<laughs> เออ ยังแต่สิปิดซอยเลี้ยงเพิ่นว่า
ได้พุละบาท ได้พุละบาท
<laughs> เออว่าได้ว่าได้รุ่นเนาะ
ถือผสมศักดิ์ศรีหลายเลยถือเลข
เออ
สามตัวถือพุละบาท
สร้างถึกเด้
เจ้าเจ้ามันสิถือมันเลขสามตัว
อืม เออ แต่ว่างวดนี้แม่ก็ว่าน่าจะมาอีกเนาะแม่เนาะ
แม่ มักอยู่ แต่ว่าเพราะว่ามันมามาละสองสามงวดแต่เก่ามันมาบาโดนเลขสูตรเนี่ยมันสิมีหกตัวจังซี่ล่ะแต่ว่าเฮาหันเอา
อ่า อื ม อืม
เฮาหันหกประตูเอาแต่ว่าแต่ว่า หลักหน่วยแม่น่ะมันมาหก
อ่า
มันมาหก
อ
หลักหน่วยืน่ะมันมาหก
ม
มาหกกับหนึ่ง หน่วยน่ะ
อ่า
ถ้ามีตัวอื่นติดก็คือเอาตัวอื่นติดก็ได้ อันนี้แม่เฮ็ดไปให้หันเนี่ยเพราะว่ามันมันอาจจะบ่ออกตัวตรงเพราะว่าตัวแท้ๆแล้วนะหกมันอยู่หกมันอยู่หลักหน่วย
อ่า อ่าหันหมายถึงกัน
หันเอา
กลับสลับกัน
แม่นสลับกัน
โอ้หกประตูนะแม่เนาะ
อันนี้ล่าง
อืม
จับหกมันมีสองคู่เท่านั้นล่ะ
อ
มีสองคู่เท่านั้นล่ะเลข
ืม อืม
สามตัวหันหกประตู
เอาตัวเด่นตัวยังตัวคุณแม่มักโซนตัวได้เพียงเด้อก็สี่สองหก
แม่นสี่สองหกหันเอาอืม
ให้หันเอาเพิ่นว่าให้หันเอามันมา มาถึงตัดเอานะแม่เนาะ
จ้าตัดเอา
อืม
แต่ว่าหลักอันหน่วยมันน่ะมีหกกับหนึ่ง
อ่า อันนี้ล่างบอกแม่
ล่างแต่ว่าเลขวิ่งแม่นะมีสองกับแปดเลขวิ่งนะซุ่มนั่นซุ่มซุ่มที่แม่ว่าป้ามาน่ะมันเป็นตัวติด
อืม ไอ้แม่ตัดมาก่อนเห็นอะไร
แม่นตัดให้แล้วเนี่ยแต่ว่ายังบ่ทันได้ต
บนมันับ่
ดอีกแม่นบน้
โอ อาจะเขียนลงให้หมดเลยพี่น้องเด้อ สองหนึ่งแปดหนึ่ง สี่หนึ่ง สองหก แปดหก สี่หกบนอ่าชุดบน ล่าง ล่างสองกับหาบ่แม่
แม่นวิ่งสองกับห้า
อืม
แต่ยังบ่ทันได้อันนี้ยังบ่ทันได้หาเลขเลขอันตัวเดียวเออเอาชุดเต็มไปก่อนบ่ทันได้หาตัวได้เด่นที่สุดนะ
เอาชุดเต็มเอาชุดเต็มชุดเต็ม อ๋อ อืม
แต่ว่าบนละหาคร่าวๆแล้วมันได้สี่ล่ะตัวเด่น
อื ม อ้าว อ่า โอ้พี่น้อง เนาะ แต่ว่าบนนี่ก็คือสองหกนี่ที่ตัวเน้น
แม่นสี่สองหกแต่ว่าแต่ว่าให้หันเอาให้มันให้มันบ่ออกตรงหั่นนะ
สี่สองหก อ่า อ่าล่างได้แม่ล่างมีจีบปะ
ล่างนี่บัดเตี้ย
อ่า
ล่างนี่แม่บ่ทันได้มั่นใจเพราะว่าแม่ยังบ่ทันได้หาตัวติดื
อ
บ่ทันได้หาตัวใดเด่นที่สุด
ม อ่า
คร่าวๆไปก็หาหนึ่งซะก่อนหาหนึ่งมาออกรอบนี้บ่ <laughs> อืม
โอ้หาหนึ่ง
มีหาหนึ่ง
อ่าหาหนึ่งเจ
แม่นแต่ว่าแต่ว่าวิ่งนี่แม่คิดว่าหาละสิมาล่าง
อืม โอ้หาที่หา
แต่ แม่นแต่ว่าแม่นบ่ทันได้ หาเด่นที่สุดหั้นนะ
อืม
แต่ว่าตัววิ่งนี่คิดว่าหาสิมาแต่ว่า
หามาล่าง
ต้องอันนั้นต้องต้องเบิ่งอีกสักก่อน
อ่า
ต้องต้องเบิ่งอีกสักก่อนว่าอันมันอัน
อืม
ตัวใดมันเด่นที่สุด
อ่า
เพราะว่าแม่สิหาตัวมันเดียวให้มันเดียวตัวเดียวนะ
อ่าเอาพี่น้อง เอาชุดเต็มไปก็สักก่อนเนาะเดี๋ยวแม่เพิ่นตัดเพิ่นดับให้เพิ่นสิมาจัดให้ อ่า
ไม่ไม่ไม่มานี่เร็วมาหาแม่เร็ว
อ่า เออ
มานั่งมานั่งเออนั่งมา
อ่าตัวไหนตัวงวดนี้ตัวไหนหลานน้อยน่ะ
อย่าปากอย่าปาก
ฮะ ตัวไหนตัวไหนวันงวดนี้นี่
แม
ตัวไหน่ เออเออ
วันนี้บอกเจ๊
เอาแต่ว่าแม่มักคักๆตัวสามตัวนี่คือสี่สองหกเบื้องต้นนะแม่เนาะ
แม่น แม่นสี่สองหกแต่ว่าแม่บอกว่ามันเสียออกอันสองหกดอกแต่ว่าแม่มากขนาดให้หันเอาหมายถึงว่าเลขสามตัวนะ
อ่า อ่า อ่า
ให้หันเอา
อื
ให้หมุนเอา
ม อ่า
หันหกประตูโลดจังสินะให้มันออก
อ่าอ่า
แต่ว่าแต่เก่าขันมันอันนั้นเลขสองคู่นี่หลักร้อยมันก็สิอยู่นำกันนี่ล่ะ
อ่า
มันเป็นเลขหกตัวคือแม่ตัดออกสองเหลือสองคู่คือ
โอ้โห อ่า เอาเนี่ยพี่น้องเนาะชุดเต็ม เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งหรือว่าเรียกฟันแม่เนาะบ่เบียงแม่บ่เบียง อ่า เนาะ แคปไปจอเอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาตามให้อีกครั้งหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ เนาะสกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับซอย
ไปตัดออกมาเลย
โอ้พวก หลานหน่อยพี่น้องบอกมาบอกเรียกกันนะ
มึนหลาย
เออ เอาแคปหน้าจอครับผมก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านครับ